อ่านให้ฟังบายชีนำเสนอรายการคติธรรมก่อนนอนออกอากาศทุกวันเวลา21นาฬิกาบทความของคุณพัชินอินทระวงศ์เรื่องยิ่งเรียบง่ายเท่าไหร่ใจยิ่งเบาสบายเท่านั้น 1. ชีวิตเบาสบายไม่ใช่เรื่องของการเพิ่มพูน ทว่าคือการลดทอนสิ่งโรกรุงรังปลดวางภาระที่มีกิเลสแฝงเร้นเบาสบายด้วยความรู้สึกที่ว่าชีวิตจะมีที่มีทางของมันอยู่เสมอ 2. ความเรียบง่ายไม่ใช่ความยากจนแต่ก็ไม่ใช่ความร่ำรวยความเรียบง่ายอยู่เหนือความมีและไม่มีมีก็สุขไม่มีก็ยังสุข เป็นการเปิดรับช่วงชีวิตทั้งเวลามีและไม่มีอย่างรู้เท่าทันไม่หลงตกเป็นทาสของความมีและไม่มีเป็นอิสระหลุดจากพันธนาการ 3. บางครั้งมีคนชอบบางครั้งมีคนชังเป็นธรรมดาของโลกอย่าเก็บงามมาเป็นความกลัดกลุ้มเพียงสํารวจคุณงามความดีของใจความริษยาของเรามีมากน้อย ความเห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบผู้คนของเรามีมากน้อยหากมั่นใจตามสมควรด้วยใจเป็นธรรมว่าตนดำรงชีวิตอยู่บนหนทางธรรมตามสมควรแล้วผู้อื่นคิดกับเรามองเราตัดสินเราอย่างไรคงไปบังคับเขาไม่ได้เลย 4. รักษาหน้าที่ด้วยความเพียรทว่าอย่ายึดในความสำเร็จหรือล้มเหลว เรียบง่ายด้วยการวางใจไว้ในจิตว่างเปล่าไม่เป็นทั้งผู้สำเร็จไม่เป็นทั้งผู้ล้มเหลวอยู่เหนือกระแสโลกเนื้อคำนินทาสรรเสริญไม่ตื่นเต้นกับมายาเงาไร้ตัวตน 5. ไม่มีวาระพิเศษเพราะทุกช่วงเวลาล้วนมีความหมายมากมายในตัวจึงพิเศษเสมอกันไม่มีอะไรงามกว่ากันมีแต่งามไปคนละอย่าง มีมนวิเศษเสกสิ่งธรรมดาทุกสิ่งให้เป็นความพิเศษสูงสุดลดขั้นตอนดื่มด่ำกับชีวิตไม่ต้องรอคอยสิ่งใดสุขได้ทันทีที่นี่เดี๋ยวนี้สุขโดยไม่ต้องเติมเต็มเพราะเต็มอยู่แล้วให้ความรักผู้คนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเหมือนสายฝนโปรยสู่พื้นดินไม่เคยทวงบุญคุณ 6. ผู้คนเดินสวนทางเราจะเป็นดอกไม้ให้เขาให้เขาได้รู้สึกว่าโลกนี้น่าอยู่เพราะมีดอกไม้ไปไหนมาไหนถ้าเป็นไปได้ก็จะวางตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นไม่ใช่กระหายอยากเป็นคนดีเอาหน้าแต่รู้แล้วว่าสิ่งนี้จะทำให้พบผ่านความสุขแท้จริง 7. อนุญาตให้ความกลัวเกิดขึ้นโดยไม่รู้สึกผิด อนุญาตให้ความโกรธเกิดขึ้นได้บ้างนิดหน่อยรู้จักตนเองในฐานะมนุษย์ผู้มีเลือดเนื้อพัฒนาตนเองให้เป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นให้ความเมตตาตนให้ความเรียบง่ายที่จะเข้าใจกิเลสตนอย่างตรงไปตรงมาบางสิ่งแก้ไขได้ทันทีแต่หลายสิ่งก็ต้องใช้เวลาค่อยๆฝึกฝนลดละเลิกวันละเล็กวันละน้อย 8. บางวันสมหวังแต่บางวันก็ผิดหวังมันเรียบง่ายที่จะเข้าใจอย่างนั้นแต่เอาจริงก็ยากยิ่งที่จะทำใจได้ฝึกมองทุกอย่างให้เข้าใจความจริงถ้าใจเราว่ามากมันก็จะมากถ้าใจเราว่าน้อยมันก็จะน้อยสุดแต่ใจเราให้ค่าให้ราคาชีวิตยุ่งยากซับซ้อนชีวิตสว่างโล่งเรียบง่าย ก็อยู่ที่ความตรงหรือความคดงอของใจ 9. อดีตผ่านมาแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงปัจจุบันไม่ดูแลให้ดีก็จะผ่านไปไม่ได้ใช้ประโยชน์เพื่อทำอะไรอะไรในชีวิตให้ดีขึ้นหยุดคิดโหยหาวันวานหยุดวิตกกังวลกับวันพรุ่งนี้อยู่กับปัจจุบันคือสิ่งเรียบง่ายไม่ซับซ้อนไม่มากไม่น้อยพอดีพอดีมีแต่เวลาในปัจจุบันเท่านั้น ที่เราจะทำอะไรอะไรได้อดีตอนาคตไม่มีอยู่จริง10เข้าใจความซับซ้อนได้แล้วชีวิตจึงเรียบง่ายชีวิตเรียบง่ายเกิดขึ้นไม่ได้หากมีจิตใจซับซ้อนเรียบง่ายแล้วอาจไม่ได้อะไรเพราะเราไม่ได้เรียบง่ายเพื่อจะเอาอะไรนำสิ่งรกๆไปทิ้งก็จะได้พื้นที่ว่างความว่างมีคุณค่ากว่าของที่บรรจุไว้ในความว่าง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจับอ่านให้ฟังบายชีได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุขฝันดีราตรีสวัสดิ์